Jag ska vänta på kameran slipper du titta på oss.
อ๋อ
Sa du?
<laughs>
Ja.
คุยกับโทเบียสโทเบียสทำงานอยู่นะ โอ้ยทุกคนดูข้างหน้าร้านด้านหน้าสวยจังเลยอ่ะ อันนี้คือด้านหน้าที่เราอยู่นะคะ มีของกินด้วย รถเข็นขาย อ๋อ มีอะไรขายนะ ด้านนี้ด้วยก็มีนะทุกคนนะ เนี่ย เราพักที่นี่นะคะ
På 35,
พักที่นี่
grader norr.
ที่นี่เขามีทั้งบริการเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมนะคะ
Ja,
คนเขามีของขายข้างหน้าด้วยนะ ปิ้งย่าง
Jag måste ha det i öronen, jag hör inte annars.
ปลาหมึกย่างหรือเปล่า ใช่โอ้ยอันนี้หมูปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้ง อันนี้ก็เป็นอาหารตามสั่ง ข้าวขาหมู อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้ข้าวมันไก่ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง โอ้ยด้านนู้นเป็นบะหมี่ ร้านบะหมี่นะคะ รถเข็นขายผลไม้หมอยากจะมากินนี่ทุกคน บะหมี่ ราชาบะหมี่ อยากกินบะหมี่น้ำเราจะนั่งตรงไหนอะนั่งตรงนี้ไหม Sitta เหรอ
Ja, kan du göra. Vilken fil vill jag ha?
นี่อ่ะอยากกินมานานแล้วเนี่ยบะหมี่เหลืองนะคะ ไม่ได้กินมานานแล้ว อร่อยด้วยฉันก็สั่งเหมือนกันเลยนะแชนก็จะปรุงเองใส่พริกหน่อย Gött.
Det blir gött det.
อร่อยครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยครับ <laughs> อันนี้คือเครื่องปรุงนะคะ Den här är krydda då, så man kan
Nej, det var bra.
krydda till då.
Vaxrana fick chili.
Ja. Men smaken själva soppan är mycket, mycket god ändå tycker jag.
Ja.
Men jag kanske vill ha lite chili som dig, ja. Lite grann. อ๋ออันนี้คือพริกนะคะ chili pulver.